สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมากินเมนูง่ายๆค่ะ ผัดผักบุ้งไม่ไฟแดงนะคะ ผัดผักบุ้งธรรมดานี่แหละใส่ พริกด้วยนะคะนี่ แล้วก็มีไข่ต้มจากเซเว่น2ฟองค่ะ แล้วก็น้ำพริกอันนี้น้ำพริกป่นหมูสับผัดน้ำปลาร้าของแก้มยุ้ยน้ำพริกตำมือโคตรเผ็ดนะคะ นี่เลยกินง่ายๆ แช่เย็นมา อร่อยมากน้ำพริกอันเนี้ยเผ็ดมิ้นชอบ นี่ค่ะใส่ไปเลยแค่นี้ หอมมาก นี่เลย ขยำเสร็จก็จะประมาณนี้นะคะน่ากินค่ะหอมมาก บางคนกลัวมิ้น กินข้าวแล้วก็บาดปากใช่ไหมคะไม่บาดนะอันนี้เป็นแบบเขาเคลือบมาอย่างดีค่ะถ้าเป็นบาดปากมันจะเป็นอีกแบบนึงมิ้นมีอยู่อันนั้นนะคือกินทีนี่ปากแทบฉีกอะ คืออันนี้เดี๋ยวนี้คือเขาทำมาใหม่แบบรุ่นใหม่อะมันจะเคลือบมาอย่างดีค่ะ อร่อยมาก กินง่ายๆแบบเนี้ย ชอบมาก นี่ค่ะ ผัดได้อร่อยมาก มีหลายคนเห็นว่ามิ้นไม่กินไข่แดงนะคะกินแต่ว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เห็นไหมเขาเคลือบมาอย่างดีมันจะไม่เป็นแบบบาดนะ คนละรุ่นกัน น้ำพริกอร่อยมาก ผักบุ้งนี้มิ้นเด็ดเอานะมิ้นไม่ได้แบบหั่นเอามันก็เลยจะพันกันหน่อยเห็นปะ บางทีมันต้องกินเมนูง่ายๆเพราะว่าบางทีแบบของมันเหลือใช่ไหม ไม่รู้จะทำเมนูอะไรก็ อย่างผักบุ้งเนี่ยถ้ามินเก็บไว้อีกนี่ใบเหลืองมินก็เลยเอามาผัด ตอนแรกว่าวันนี้จะไม่กินข้าว จะกินลูกชิ้นแดงทอด แต่ว่าเดี๋ยวค่อยกินวันอื่น ผักบุ้งมันจะขิดละ เซเว่นนี่ต้มไข่อร่อยอร่อย บางคนบอกว่ามิ้นกัดช้อนมิ้นพยายามให้แบบเบาที่สุดนะเพราะเราติดไมค์ใช่ไหมพอติดไมค์เนี่ยมันเหมือนมันกัดช้อนแรงอะแต่จริงๆอะความเป็นจริงอะเราไม่ได้กัดแรงนะ ขนาดเสียงกลืนน้ำลายยังดังเลยเห็นปะ ทีเนี้ยมิ้นก็เลยแบบเวลากินมิ้นต้องระวัง บางคนบอกว่า คลิปนี้ขอผ่านนะคะเสียวหู กลิ่นปลาร้าหอม คำใหญ่ๆค่ะ ผัดผักบุ้งใส่เต้าเจี้ยวก็อร่อยนะ กะจะไม่ใช้มือนะแต่ก็เปื้อนอยู่ดี อร่อย แซ่บมากเลยค่ะทุกคน ใครอยากกินนะคะ แก้มยุ้ยน้ำพริกตำมือโคตรเผ็ดค่ะ ดูดิ กินไปกินไปครึ่งกระปุกแล้ว <laughs> ขนาดเผ็ดนะเนี่ย อร่อย อร่อยเลยเป็นกลิ่นปลาร้าแบบเหมือนเขาผัดแบบเป็นน้ำพริกผัดหมูอะเสร็จแล้วเขาก็เอาน้ำแบบที่เป็นน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าต้มอะค่ะ น่าจะราดลงไปนะไอเนี้ยในความรู้สึกมินว่าน่าจะเป็นแบบนั้น หอมมาก คือเขาไม่ได้ใส่ปลาร้าเป็นตอนๆลงไปอะแต่มันจะเป็นน้ำปลาร้าที่แบบมีความแบบ นัวอร่อย ใครอยากกินเดี๋ยวมินทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ใต้อันนี้นะคะ ใต้คอมเมนต์นะคะ โอเคค่ะ วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ